สวัสดีครับ วันนี้ก็มาคุยกัน เรื่องดอกนะครับเรื่องลูกและก็เรื่องใบนะครับ ความคิดนี่มันแตกต่างกัน นะครับ หลายคนก็ยิงหลายความคิดนะครับ บางคนนะคนรุ่นเก่าๆนะครับก็จะยึดติดกับการที่ว่า ทุเรียนมีดอกมีลูกแล้วเนี่ย อย่าใส่ปุ๋ยนะครับ เดี๋ยวยอดอีมาลูกอย่าแตงดอกอย่าแตง ไหวดึงยอดแน่งไม่ต้องแตง ไหวดึงยอดไม่ให้ยอดออก เดี๋ยวลูกอีหลวงมัด นี่คือความคิดแบบโบราณนะครับเขาก็ไม่ได้ผิดนะครับเขาก็คิด สิ่งที่ถูกต้องที่เขาทำแล้วก็ได้ผลนะครับ แต่ในยุคสมัยใหม่นี้มันแตกต่างกันมากสำหรับปีนี้นะครับจะยึดติดแนวทางของคนเก่าๆนี่แทบจะมาใช้ได้แค่ไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับใน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งการไหวไหวดอกนะครับก็ต้องแต่งนะครับแล้วก็แต่งแน่งนะครับ เราจะใช้ ในส่วนตัวผมนะครับจะใช้เมื่อดอกเป็นระยะ ไข่ปลาตาปูผมก็จะเดินปุ๋ย นะครับสิบห้าศูนย์ศูนย์ หรือบางคนจะใช้สี่หกศูนย์ศูนย์ก็ได้แต่ผมไม่แนะนำนะครับเพราะมันจะทิ้งใบในนะครับ แล้วก็มันจะกินชานะครับ ผมก็ แนะนำนะใช้ใช้ สิบห้าศูนย์ศูนย์ใส่นะครับ รุ่นนี้นะครับ สามซ้วยครับอัดน้ำได้ครับ สิบห้าศูนย์ศูนย์แรงยอดแล้วก็ ครับทำให้ยอดมาทันก่อนดอกบานส่วนมากก็จะทันพอดี ถึงไม่ทันก็จะได้ฉีด ปุ๋ยกดไปสักรอบนะครับแล้วก็จะไม่มีผลกระทบกับตอนห้างแยเลยนะครับ ห้างแยก็จะสมบูรณ์ไม่รุดหลวงนะครับลูก นะครับแต่ไงคาดเร็วที่สุดนะครับ ผมไม่ได้กลับกองนะครับ ลูกแต่ไงคาดเร็วที่สุดนะครับ เพื่อวายไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเราไปกลัวหยอดไล่หยอดออกนะครับลูกก็ไม่แตงดอกก็ไม่แตงถึงเวลานะครับในสัจธรรมของหยอดหกสิบวันเขาก็มีหยอดนะครับ เรานั้นนี่ไม่พ้นเรื่องหยอดอยู่แล้วครับ เราต้องจัดการลูกดอกนะครับ ให้มันมีการเจริญเติบโตแล้วก็พัฒนาไปเร็วนะครับ หยอดเนี่ยมันก็เดินตามสเต็ปหยอดปกตินะครับ แต่ลูกเนี่ย มันใหญ่ได้ทุกวันทุกคืนนะครับ ถ้าเราขยันแต่งลูกให้คาดเร็ว ครับกว่าหยอดจะมาลูกเราก็สร้างเมล็ดเรียบร้อยนะครับทีนี้ครับก็สบายครับนอนตีพุงได้บายใจครับ นะครับ แนวทางมีมาแต่ พูดไปแล้วเพื่อนๆจะเชื่อหรือจะเอามาทำตามเนี่ย มันก็แล้วแต่เพื่อนๆแล้วแต่ละส่วนนะครับ ซึ่งบางส่วนนะครับที่เขาทำมาก็ได้ผล เขาก็ไม่พูดไม่แบ่งปันนะครับ แต่ผมเนี่ยทำแล้วได้ผลก็อยากจะแบ่งปันให้เพื่อนๆเนี่ย ไม่ต้องมาเที่ยวเครียดเรื่องยอดนะครับ บางคนนี่เครียดเรื่องยอดนะครับเพราะว่า ไม่ห้านแต่งลูกไม่ห้านแต่งดอกนะครับนะ ลองนำไปวิเคราะห์ดูนะครับ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ครับยาวไปแล้วครับสวัสดีครับ